ค่ะหลังจากที่พี่เพนไม่ได้ไปตลาดเขียวนะคะพี่เพนก็ได้งานเยอะมากเลยไม่ได้ไปขายของ ตลาดเขียวและตลาดกรีนมอล ก็เลยได้งานเยอะเลยค่ะ ก็เลยจัดการที่สวนให้เรียบร้อยเลยตอนนี้พี่เพนก็เลยมาเดินระบบน้ำลงสวนไผ่ ตรงนี้เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะแล้วก็มีซางหมุนปนมากอหนึ่ง เนี่ยนะคะพี่เพนจะเดินระบบน้ำ ท่อที่พี่เพนใช้ก็คือสองนิ้วเนาะ สองนิ้วแล้วอุปกรณ์ไม่มีพี่เพนเลยมาปรับลดเป็นนิ้วครึ่งค่ะ นิ้วครึ่งแล้วพี่เพนก็มาลดเป็น นิ้วหนึ่งก็ตามสภาพเลย ก็เดี๋ยวให้ดูกันนะคะว่า มันเป็นยังไง เอ่อตรงนี้พี่เพนจะใช้วาล์วบอลด้วยค่ะพอดีลืม ลืมเอาวาล์วบอลบอลวาล์วมาจากบ้าน ก็เลยได้ดูตามสภาพนี้แหละ ส่วนส่วนตรงนี้นะกลางร่องพี่เพนจะลงสละอินโดเนาะพี่เพนก็จะใช้โคซอ ยี่สิบมิลเจาะแต่ตอนนี้มันมีแค่โคซอสิบหกมิล ก็เลยต้องมาใช้กับร่อง เอ่อมันหวานก่อนเดี๋ยวพามาดูส่วนตรงนี้พี่เพนจะลงวาล์วบอลบอลวาล์วอีกรอบเนาะตรงนี้เพื่อบังคับ บังคับแนวเปิดปิดสมมติว่าเราจะให้ทางอ่า น้ำหยดทางมันเทศเราก็จะทางนี้ค่ะแต่ถ้าเราจะล็อกตัวนี้ไว้ให้มาเฉพาะ ไผ่เนาะ น้ำจะได้มีแรงดันเพราะว่าตัวไผ่เราจะใช้ตัวมินิผีเสื้อค่ะ ติดให้น้ำเขากระจาย เนาะเดี๋ยวพี่เพนพามาดูเนาะวันนี้พี่เพนเตรียมแปลงมันหวานญี่ปุ่นเนาะ ก็ที่พี่เพน ใช้ก็ใช้สาย เทปน้ำหยดนะคะ ใช้เทปน้ำหยดเอ่อสิบหกมิล แล้วก็ ท่อน้ำก็นิ้วหนึ่ง เนี่ยค่ะเพราะว่ามันประมาณแค่ยี่สิบสามร่องเองก็เลยใช้แบบ ไม่ไม่เยอะมากเนาะ ค่ะก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูที่พี่เพนได้เจาะไป พี่เพนก็ใช้สว่าน สว่านไฟฟ้าสว่านไร้สายเนาะเจาะตัวนี้แล้วทีนี้พี่เพนจะให้ดูวันนี้น้องนัทมาช่วย ก็เดี๋ยวดูพี่เพนใช้สว่านสิบหกมิลเจาะไปแล้วเจาะกันนัดสองคนเรียบร้อยไปแล้วนะคะเนี่ยที่พี่เพนเจาะไปเนาะ แล้วพอเราเจาะเสร็จเนาะจะไม่ให้เอ่อ เขาเรียกอะไรจะไม่ให้ลูกยางเราโดนพวก แถวนี้มันบาดอะมันจะคมเนาะท่อเราก็ต้องมาตะไบ พี่เพนก็จะใช้ตะไบเนี่ยค่ะ ใช้ตะไบตะไบด้านนี้ออกก่อน เห็นไหมคะ พอมันหมดคมปุ๊บก็ค่อยใส่ลูกยาง และขั้นตอนการใส่ลูกยางเดี๋ยวเสียงพี่เพนจะหอบหอบหน่อยนะเพราะมันร้อนเดี๋ยวจะให้น้องนัทใส่ให้ดูอ่ะน้องนัทอ่ะ ต้องจุ่มน้ำยาก่อนนะคะ ก็จุ่มน้ำยาก่อน ปึ๊บเอาอ่ะ
มีน้ำยาเกิน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะเดี๋ยวนัดนัดก็ใส่เป็นจ้ะนัดเด็กน้อยเอง
ปห้า
จ้ะ ค่อยๆกดเข้าไปลูก ดูฝีมือการฝึกงานน้องนัด เนี่ยค่ะ ค่อยๆตะแคงตะแคงเพราะเขามีอะไรหล่อลื่นเนาะ มีน้ำยาล้างจานหล่อลื่นว่างั้นเถอะ <laughs> อ่า ตรวจสอบด้วยลูกว่าแน่นหนาหรือยัง อืมเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูเห็นไหม น้องนัทก็ใส่ได้แล้วค่ะพอใส่ได้ปุ๊บทีนี้จะใส่ตัว บอลวาล์วเปิดปิดเนาะก็ต้องจุ่มเหมือนกันจุ่มน้ำยาเหมือนกัน จะจุ่มน้ำยาให้มันลื่นๆนิดนึงอ้าว ทีนี้นัทจะยัดให้ดูเนาะเดี๋ยวให้ดู เสียงหอบนิดนึงนะคะ <laughs> ใช้แรงงานเด็ก
ช่วงนี้โควิดลูกหลานอยู่บ้าน
<laughs> ช่วงนี้โควิดลูกหลานอยู่บ้านอยากมาช่วยงานเห็นไหมฝีมือเก่งมากๆเลย ทีนี้พอเราใส่ได้แล้วเนาะ ทีนี้เราก็มาดูตัวที่เราจะมาใช้ เทปน้ำหยดนะคะ เทปน้ำหยดพี่เพนใช้สิบหกมิลนะพี่เพนก็จะหงายเทปน้ำหยดขึ้นอย่างนี้แหละค่ะ ก็ขั้นตอนการปล่อยน้ำเดี๋ยวน้องนัทจะใส่ให้ดูอ่านัทก็ใส่เป็นแล้ว จับเอ่อประคองตัวนั้นก็ลูกเออเห็นไหม แล้วก็ดูสายให้หงายขึ้นด้วยนะคะ เข้าไปย่าง
ไปแล้ว
เข้าแล้วเลื่อนออกมาปิดลูกเลื่อนประคองประคองวาล์วดีๆโอเค เลื่อนมารัด หมุนให้แน่น แน่นย่างอ่ะลองดึงสายดูเบาๆไม่ต้องดึงแรงลูก แล้วสายตรงไหมลูกปรับสายตรง สายตรงที่ที่ที่ป้าเพนว่าก็คือหงายขึ้นอย่างเงี้ยไงลูกต้องหมุนตัวนี้ใหม่อ่า อ่ะ ค่อยๆประคองบอล ใหม่เอาใหม่ อ่ะเดี๋ยวปรากฏตัวนี้ให้แล้วหนูก็ หนูก็จับแต่สายเลยทีนี้อ่ะจับแต่สายให้หงายขึ้นก่อนอ่ะ เอาเออให้หงายก่อนอ่ะรัดยัง รัดยัง อ่ารัดได้แล้วอ่ะน้องนัดลองดึงดูลูกอ่ะดึง หลุดไหม
เดี๋ยวยังไม่รัด
อ่ะยังไม่รัดอ่ะรัดก่อนอ่ะ อ่าลองดึงดูสายนอนแนวนอนอยู่ยังต้องให้เทปน้ำหยดหงายขึ้นโอเคเห็นไหมเด็กก็ทำได้สุดยอดเลยเดี๋ยวจะพามาดูอีกทีนี้ เนี่ยค่ะพี่เพนได้ใส่ตามล็อกนี้ไว้หมดแล้ว ก็ ขั้นต่อไปเนาะพี่เพนจะเปิดน้ำจะลองระบบน้ำพี่เพนต้องเปิดฝาไว้ก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เจาะสว่านแล้วก็ ตัวสะเก็ดตัวเศษพวก เนี่ยค่ะเดี๋ยวเอาให้ดู ตัวเศษ พี วี ซี อะค่ะมันจะไปอุดตันเนาะอุดตันเทปน้ำหยดนี่นี่เดี๋ยวพี่เพนให้ดู เนี่ยค่ะประมาณเนี้ย พวกนี้เขาจะไปอุดตันเทปน้ำหยดเนาะเราต้องไปเปิดปลายสายให้น้ำไหลทิ้งก่อนค่ะ แล้วทีนี้ก็ค่อยมา ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็ พอดีวันนี้น้องนัทโควิดเนาะ ช่วยแม่หยอดน้ำกรดด้วยนะจะบอกให้แค่นี้นี่ สุดยอดก็ ใกล้จะสำเร็จแล้วทีนี้อุปกรณ์ไม่พอค่ะเพราะว่าอุปกรณ์เหลือเหลือจากครั้งที่แล้ว ก็เลยไม่พอก็เลยต้องรอต่อเนื่องพรุ่งนี้ก็จะพากันดึงเทปน้ำหยดรอ เนี่ยค่ะ เคล็ดลับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวตอน วันที่ลงปลูกเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye น้องนัท bye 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 ขอบคุณน้องนัทและแม่ที่มาช่วย สวัสดีค่ะ